ไปน้ำเพิ่นอยู่บ่เนาะค่ะ
โอ้ยบ่ไปนี่แหละเขาให้ไปคุคนได้ไป
บ่
เออ ไปก็กินอยู่พุ่นละนะก็ได้
หืม
นึ่งข้าวไว้ก็ไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว ก็นึ่งข้าวนะคะ
ไปอุบล
กำลังนึ่งข้าวแต่งตัว
เป็นกางเกงก็ ไปแบบนี้บ่วะ
โอ้ยไม่สุภาพ
เกงขายาว
อืม รองเท้าผ้าใบคอยก็บ่มีแล้วของคอย มีอยู่อยู่ในนั้นแต่ค่อย แม่น่ะมัน
ครับวันนี้ก็จะไป
ไป
กินก๋วยเตี๋ยว
นักเรียนจะลุ้น เลี้ยงไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนักเรียน
จะไปเลี้ยงไก่อยู่ที่นี่ที่ที่หลังนะ
น้ำนะคะเนี่ยค่ะน้ำ น้ำขึ้นเยอะเลย
อยู่ กำลัง ตัดแต่งคลิปอยู่ ครับสวัสดีครับคุณป้า กาบแก้ว แก้วคุณแก้ว
สวยงามมากเลย ที่ไหลลงมาจากนี้นะคะข้าวก็สวยแล้วค่ะ ข้าวก็สวยสวยนะคะ นี่ค่ะ ข้าวก็สวยมากเลย โอ้ท่านปู ท่านปูท่านหอย กิน นะคะนี่ อันนี้ก็เพิ่งกัดกินใหม่ๆเลย อืมสวยมากเลยนะคะ นี่ก็ทางไปท่านปู่แห้งหรือยัง อืม ก็คงไปไม่ได้เนาะ ปู่ อืม ดูก่อน ข้าวตั้งต้นแล้วสวยงามมากเลยนะคะ แต่ไปไม่ได้แล้วมันรกข้างนี้ เดี๋ยวก็จะล้มละ เดินไปก็ เข้าไปต้น โอ้ไป ตรงด้านข้างถังขยะนั้นเนาะ นะคะ น้ำก็ท่วม ก็มาดูนานะคะ ดูนา ข้าวสวยงามมากเลย แต่ถ้าไม่เอาน้ำใส่ปิด ไม่ปิดน้ำใส่นี่ มันหญ้าก็จะขึ้นนะคะ ต้องปิดน้ำไว้ ที่ว่ามันสวยแล้วเนี่ยก็ ต้องปิดน้ำไว้อีกนะคะ เนาะก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ นึ่งข้าวแล้วก็มาดูนานะคะ อ่านา ป้าสวนผักกับลุงช่างนะคะ ที่เราดำไปสวยงามมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ